สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำปรับตัวลดลง หลุด หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์เล็กน้อย เป็นผลจากการประชุมเฟดที่มีมติปรับขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่น่าสนใจนะคะ ก็คงเป็นเรื่อง dot plot ประมาณการอัตราดอกเบี้ย เฟดประเมินว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้ เฟดก็จะปรับดอกเบี้ยอีก หก ครั้ง รวมแล้วนะคะ ปีนี้จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง เจ็ด ครั้ง รวมทั้งหมดก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะ สิ้นปีก็จะอยู่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ บอนด์ยิลด์อเมริกาอายุ สิบ ปีปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจาก หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ก่อนหน้านั้นนะคะ ขึ้นมาทะลุ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่กดดันราคาทองคำให้ปรับตัวลดลง อย่างไรก็ดีหลังการประชุมเฟดนะคะ แล้วก็มีการแถลงของประธานเฟด ราคาทองคำก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นได้บ้าง เพราะว่าประธานเฟดก็บอกเศรษฐกิจอเมริกาก็ยังเผชิญกับความไม่แน่นอนอยู่ จากสถานการณ์เรื่องความขัดแย้งระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครน แล้วก็การระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่ สำหรับการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนถือว่ามีความคืบหน้ามากขึ้น โดยที่ยูเครนก็ยอมรับข้อเสนอหลักนะคะ การไม่เป็นสมาชิกนาโต้ การที่จะวางตัวเป็นกลาง อย่างไรก็ดี การเจรจาก็ยังไม่ได้ข้อสรุปใดอย่างใด แต่ก็ถือว่ามีความคืบหน้าแล้วก็ทำให้ มีความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยที่ลดน้อยลง ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust สัปดาห์ที่แล้วซื้อทองคำเยอะทีเดียว สิบแปด ตันค่ะ ราคาทองคำสปอตวันศุกร์ย่อตัวลงมา ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์ ลดลงไป ยี่สิบ ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งขายออกของสมาคมวันเสาร์ลดลงไป หนึ่งร้อย บาท อยู่ที่ สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้นะ หลักๆน่าจะเป็นเรื่องการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครน ว่าจะมีความคืบหน้ามากขึ้นหรือเปล่านะคะ ข้อมูลเศรษฐกิจของอเมริกาเอง ข้อมูลประกาศออกมาหลายตัวทีเดียวยอดขายบ้านใหม่ ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทน ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค จำนวนผู้ขอรับการว่างงาน ยอดทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขาย ตัวเลขถ้าเกิดแตกต่างจากที่ตลาดประเมินไว้ก็จะมีผลกับราคาทองคำ นะคะ แล้วก็ที่น่าสนใจตัวหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการเดือนมีนาคมด้วยค่ะ แนวโน้มราคาทองคำมองว่าน่าจะเคลื่อนไหวลักษณะที่เป็นกรอบที่แคบลงแล้ว หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเคลื่อนไหวในกรอบที่ค่อนข้างจะหวือหวา ทองคำจะให้แนวรับสำคัญ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ หลุดตรงนี้แนวรับถัดไป หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านนะคะอาจจะให้ไว้ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ แล้วก็แนวต้านหลักสำคัญ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ทองแท่งแนวรับ สามหมื่นสองร้อย บาท สามหมื่น บาทถ้วน แนวต้าน สามหมื่นหกร้อย บาท สามหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สำหรับค่าเงินบาทในสัปดาห์ที่แล้วก็อ่อนค่าลงตามทิศทางเงินในภูมิภาคนะคะ จากที่เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ซึ่งก็เป็นผลจากที่เฟดปรับดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปี ช่วงปลายสัปดาห์เงินบาทอ่อนค่าลงนะคะ ต้องบอกว่าน้อยกว่าค่าเงินในภูมิภาคด้วยกัน ภายหลังที่สบคก็ได้ผ่อนคลายเทสกันโกนะคะ มาตรการที่หนุนให้การท่องเที่ยวเนี่ยของไทยอาจจะคึกคักมากขึ้น เงินบาทให้กรอบนะคะ ประมาณ สามสิบสามถึง สามสิบสามจุดห้าศูนย์ บาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ